และคราวนี้นิดนึงสั้นๆ พี่น้องนะ ทักถามกันเข้ามาว่า แล้วถ้าเบี้ยเขาให้แล้วนี่ เราจีพาไปไหนนะ สักนิดก็แล้วนะ พี่น้อง ตกค้างอันนี้นี่ คือพอได้มาแล้ว ถึงว่านะ พี่น้องก็สอบถามมาว่า ในชานฟังโบอยู่กัน โบว่ากินไม่ได้ แต่รับมาแล้วนี่ฮะ พาไปไหนล่ะที่นั่นเนาะ เผื่อว่าพี่น้องที่นี่ยังมั่งเลย <laughs> และก่อนนึกว่าเอาได้เลยเนาะ แต่ว่าพอรับมาถึงปั๊บ โดมเบิกเขาให้ตั้งแต่โดหัวทีเนาะ เหล็กไม่ถึงฟันนู่นนะ <laughs> ก็พอว่ารับๆ ถือๆ มาเลยก็พอฟังๆ พี่น้องนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ข้อคิดกับเรา ฮิดายัตเปิดใจให้แก่เรา เราก็ไม่หาญจ่าย เนี่ย ก็ไม่หาญจ่าย ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าไอ้บ่าวรู้ ไอ้สาวรู้ มันเอาพาไปจ่ายเสียแล้ว <laughs> นั่นเลย มันว่าหากะมาไม่จ่ายเนี่ยเอามาดินะ ถึงเราจีทำพรือให้มันถูกต้องเบี้ยนี้เนาะ นี่เบี้ยนี้ที่วันยังอยู่แล้วนี่ พี่น้องบางส่วนถามว่า แล้วโอนไปให้ก็ที่ว่าก็พูดรับอยู่เนาะ เนี่ย ได้ไหมล่ะ เนี่ย เอาพี่น้องนะ ประเด็นนี้เอาปานนี้ก็แล้วกัน คือลักษณะเบี้ยทรัพย์สินสมบัติทั้งหมดที่อยู่ที่เรานี้ ไม่ใช่เฉพาะเบี้ยเนาะ แต่ไม่ใช่ของเรานี้ หลักพื้นฐานเดิมหนึ่งก็คือ เราจำเป็นจะต้องคืนหลบไปสู่เจ้าของ นี่คือประการแรก เบี้ยที่ฮารัมทั้งหลาย สิ่งที่ฮารัมทั้งหลายก็ตามแต่เนาะ ที่ยังที่เราที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนานี่ หนึ่งต้องคืนหลบไปให้เจ้ามัน เพราะเบี้ยมีเจ้าล่ะพี่น้อง เนี่ย เบี้ยมีเจ้าเนี่ย ต้องคืนหลบไปให้เจ้าของ การคืนหลบไปให้เจ้าของลักษณะพันนี้ลาวเลยที่พี่น้องถาม ฉันถ้าคืนนี่เจ้าของมันไม่รู้อยู่เมืองไหนโด จังหวัดอื่นโด ว่าไป เจ้าเบี้ยจริงๆ นั้น คืนหลบไม่ได้ ฉันหมดความสามารถ แต่ถ้าคืนได้ก็คืนให้กับหัวคะแนนนี่เลย ไม่ใช่ พวกคนนี้เลยล่ะที่แจก แต่ฉันก็รู้ว่าที่เขาแจกไม่ใช่เบี้ยเขา พอที่คืนให้หลบไปยังหัวคะแนนนี้พี่น้อง เบอร์ฉันรู้ดีอยู่ว่าถ้าให้หลบไปหัวคะแนน ก็มันกินฉะนั้นล่ะ มันก็ไม่หลบไปแล้วเจ้ามันก็ดี <laughs> ถึงถ้าเราคืนหลบไปยังหัวคะแนนนี้ เราซอนและยากินว่าหัวคะแนน ก็มันกินเบี้ยนั้นเลยในนามของเรา เอ๊ะ แล้วฉันจะปล่อยบาปเบอร์ที่นั้น พี่น้องลองคิดเลย แต่อันนี้ไม่ใช่ผมสมมุตินะ ข้อซักถามมาจริงๆ พี่น้องซักถามมาจริงๆ ผมก็ใช้โอกาสเวลาตรงนี้บอกพี่น้องที่นี่เลยค่ะ สื่อไปยังพี่น้องที่ถามมาด้วย ถึงวิธีแก้ไขปัญหานี้ถูกต้องปะนั้นแหละ ถ้าว่าให้หลบไปยังหัวคะแนน หัวคะแนนก็กินต่อไป ก็กินต่อไป เท่ากับเราสนับสนุนอยู่ที่นั่นเลยแล้ว นี่ก็ไม่ปล่อยจากวัฏจักรวงจรของเรื่องบาปในเบี้ยดังกล่าว พี่น้องพอเห็นเนาะ แต่ถ้าพี่น้องมีความสามารถ ฉันยิงตรงเลยนะ หมายความว่าเอาหลบให้เจ้าเบี้ยจริงๆ ถ้ามีความสามารถ วาญิบจำเป็น ต้องพาคืนหลบไปให้ก็นะ ถ้าพอพาคืนไปให้แล้ว ด้านนี้ตนเลือก ฉันไม่เลือกไม่เกี่ยวแล้วนี่ ฉันดิ้นดูตนแล้วตนก็ลำบาก เอา ฉันนายหาหลบให้ตนจ่าย เอาแล้วพี่น้องที่นั่น ไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วนะ ไม่มีพันธะอะไรกันแล้วนะ เขาก็สอบตกแล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วนะ ถึงแต่ว่าเราให้หลบก็แล้ว เขาก็สมมติว่าเขาให้โดยไม่มีพันธะอะไร ให้แบบของขวัญอะไรต่างๆ เหมือนที่พี่น้องว่านั่นเนาะ นั่นเอาแล้วที่นั่นนั้น นั่นคือเขาให้ด้วยความเต็มใจเลยก็บริสุทธิ์ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน แต่ถ้าหน้า 500 นะว่าไม่เอาเนาะ แต่ถ้ามากๆ นะ สนามเจ้ามาลบมั่งนะ <laughs> เนาะ เจ้ามาลบมั่ง นั่นถ้าหากว่าเรามีความสามารถเนาะ แต่ถ้าบังเอิญเจ้าเบี้ยมันตายเสียละพี่น้อง มันหายก็เอฟไปสืบไม่พบ พบที่โบวาริมัน โบลูกมัน นะ โบวาริมัน ก็เอาหลบคืนไปให้โบวาริมัน นะ เลยก็บอกแล้วเนี่ยนะ ทรัพย์สินของเคยล่ะ ของป้านะ ของป้าตนนั่นแหละ ของพ่อตนนั่นแหละ หาว่าไป พยายามส่งหลบไปสู่เจ้าของเบี้ยเดิม แต่ถ้าหมดความสามารถ บางคนหมดความสามารถนะพี่น้อง อีไม่รับก็ไม่ได้ ไม่ได้ภาษามนุษย์นั่นแหละนะ เราอีมันมันอ่อนแอแหละ คนที่อีมันเข้มแข็ง อัลฮัมดุลิลละห์แหละ เอามาแล้วจีส่งคืนก็ไม่ได้ เนี่ย มันเป็นเรื่องอื่น แต่ส่งคืนนั้น สมมติว่า ความจริงนั่นคือถ้าไม่ส่งคืนนี้ อยู่แต่เรานี้ ถ้าเป็นน้ำก็คลื่นไม่มากแล้วพี่น้องนะ มันทราบว่ามันอยู่ได้เลยนะ ขี่เรือได้ หาปลาได้เลย แต่ถ้าพอส่งคืนแต่เดี๋ยวนี้ลุกคลื่นลาวเลยพี่น้อง เนี่ย ถ้าหมดไม่มีความหวังหรือหมดความสามารถที่จะส่งหลบไปยังเจ้าเบี้ยนั้น ประการที่สองจัดอยู่ในมาลุนดออิอุน เป็นมานดอเอ ก็คือทรัพย์สินสมบัติที่ไม่มีความสามารถที่จะสืบหาพบเจ้า ถึงบรรดาบุคคลต่างศาสนา นะที่ไม่ใช่มุสลิมนี้ ก็เรื่องสิทธิเรื่องเบี้ยเรื่องบัตรเรื่องหนี้สินเรื่องฮูกูกจำเป็นเราจะต้องคืนลบมาเช่น เราติดเบี้ยล่วงอยู่100ใช้น้ำมันรถเม็ดไม้เบี้ยนะกลางล่วงเอามันก่อน100เสร็จแล้วเราอีปินเราอีปลอกเราอีไม่จ่ายเราอีที่เบียวเห็นว่าเขาต่างศาสนาไอ้นี่ก็ไม่ได้เหมือนกันจำเป็นจะต้องคืนลบให้เพราะเขามีเจ้าของ และอยู่สมัยรอซูลุลลอฮ์ซอฮาบะห์คนหนึ่งพี่น้องเข้าอิสลามมา ดีใจนะที่นบีบอกว่าอัลลอฮ์โปรดบาปให้หมดที่ว่านั่นเลยนะผิดต่างๆโปรดให้หมด นะก็เลยแค่เข้าใจนึกว่าขาติดกันไม่ปักใจเนาะ เรื่องนบีว่าเอามาเลยเรื่องขาติดนี่ต้นข้าวอิสลามเลยนี่ต้นเบติติดก็ที่ว่านึก ก็ลบไปใช้เลยนะนั่นเขาไม่ยกนะแต่บาปตนกินหมูบาปตนไม่ละหมาดบาปตนไม่สมัยังบาปตนซีนาบาปกินเหล้าว่าไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกให้หมดบาปเหล่านั้นแต่ขาติดนี่ไม่เข้า นี่แสดงว่าบ่งชี้ว่าถึงแม้เราอิสลามเขาไม่ใช่อิสลามแต่เรื่องสิ่งเหล่านี้เป็นสิทธิระหว่างมนุษย์ต่อมนุษย์ จำเป็นจะต้องคืนลบใหม่ คืนลบ พอเข้าใจแล้วเนาะ แนะนำตั้งไว้นะเพื่อว่ามันมีสิ่งตกค้างนะแต่เพื่อว่ายังมั่งเลยมันนั่นแหละวิธีการจัดการ วัลลอฮุอาลัม